พุทธมากล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิเสวยราชสมบัติเป็นอิสราธิบดีในทวีปทั้งสี่ สวรรคตแล้วย่อมเข้าพึงสุคติโลกสวรรค์ได้เป็นสหายของพวกเทพชั้นดาวดึงส์ ท้าวเธอประกอบด้วยธรรมสี่ประการก็จริง ถึงกระนั้นท้าวเธอก็ยังไม่พ้นจากนรก จากกำเนิดสัตว์ดิรัจฉาน จากปิติวิสัย จากอบาย ทุคติ วินิบาต พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า แม้ผู้ครอบครองอำนาจในทวีปทั้งสี่ที่มีธรรมบางประการก็ยังไม่พ้นจากอบาย แต่ผู้ที่เจริญธรรมสี่ประการจะสามารถพ้นจากทุกข์และอบายได้อย่างเด็ดขาด ธรรมสี่ประการได้แก่ ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าผู้ทรงบรรลุธรรม ความเลื่อมใสในพระธรรม ความเชื่อมั่นในคำสอนที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้น ความเลื่อมใสในพระสงฆ์ ความเชื่อมั่นในพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมตามทาง ศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุ ศีลที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ในทางธรรม การเจริญธรรมเหล่านี้จะพาไปสู่การพ้นจากอบาย และเข้าสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ในที่สุด สาธุ